ของคู่กันนะ ปิ้งปลาตำบักหุ่ง
หมกหน่อไม้
จัดไป ไม่ได้กินนานแล้วนะหมกหน่อไม้
หมกใส่ผักกะแยง
โอ้
หมกหน่อไม้สดใส่หมูสับ
สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า หลังจากที่
เราไปหาอยู่หากินตอนเช้า กลับมาเราก็ได้แนวกิน นี่
อู้ ลม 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 ยังอึมครึมบ่เซาอยู่อากาศ
แล้วก็เมนูที่สาวติ๊กมัก ถ้าบ่าวเคน อันนั้นบ่าวเคนสิรู้เลย สาวติ๊กมักกินปิ้งปลาเข็ง
<laughs>
จัดไปเลย กับตำบักหุ่ง
นี่ ตำให้กินนี่เด้อ
จัดไป แซ่บๆ
เออ
พอดีปิ้งเนาะ พอดีปิ้งเลยนี่
มันขนาดใด
25 บาท
มันหยดลงในไฟ ชาก
แล้วก็เป็นปลาหมอนาเนาะ มันก็สิไซส์ประมาณนี้แหละ ปลาหมอนาบ้านเฮาค่ะ
แม่น
มันๆ บ่คือปลาหมอเลี้ยงเด้ ปลาหมอเลี้ยงเป็นอีกรสชาติหนึ่งเด้ เพิ่นว่าหั่นนะ ปลาหมอเลี้ยงตัวใหญ่ๆ หั่นนะพี่น้อง
แม่น นี่หมอนาเด้
หมอนา
มันใหญ่อยู่นะ สำหรับ
อยู่
ปลาธรรมชาติ หมอนาเนาะ นี่มันมันเห็นบ่
มัน
มันหยดลงไฟจ้าดจ้าดนะ ข้าวไหม่ปลามันเนาะ ยามนี้ โอ้ย สุดเท่านั้นแล้ว
ทาเกลือบางๆ แบบนี้
ยังบ่เบิดเด้นี่ ยังได้อีกประมาณสองจ่ำแบบนี้แหละ
แม่น ยังหลายอยู่ แต่ถ้าน้ำลดเราสิไปเอาอีก เพราะว่ามันยังกว้างอยู่พี่น้อง อย่างที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ น้ำยังเป็นเอิงเลิงอยู่
มันต้องมาขอรวมกันอีกเนาะ
ใช่ เสียดายแต่บ่ได้หนูนั่นแหละ
สิขึ้นนำหนูอะ
เอาข้าวปุ้นเขา ไอ้ข้าวเกรียบข้าวก่ำไปบ่
โอ้ย หนูกัดหมาฮะวุแบบนั้นน่ะ กบบ่ได้จักโต เท่าที่อ่านคอมเมนต์พี่น้องว่า บ้านเฮามันบ่หลายเนาะ
ใช่ เป็นกบธรรมชาติเนาะ มันเข้ารูตามสระตามหยังไปก็แล้วเนาะ มันบ่หลาย
แม่น
พี่น้องว่าทางอื่นเพิ่น อย่างแบบหมู่บ้านเขาเลี้ยงกบเลี้ยงหยังมันอาจสิหลุดสิหยังมาเนาะ
แม่น
มาเข้าไฮ่เข้านาแบบนี้
บ้านสาวติ๊กบ่มีไผเลี้ยงจักเจ้าเลยกบ มีอยู่ดำเจ้า
จักอยู่ไสเจ้าหนึ่งก็ได้
นั่นแหละ
อยู่กลางบ้านแบบนี้
อยู่ในหมู่บ้านโอ้ยนี่
รถก็บ่ได้ มีแต่ถนนปูน
เนาะ
แม่น
อ่ะ เดี๋ยวให้บ่าวเคนปิ้งก่อน โอ้ย เอาซอมัน
ปิ้งหอมๆ แล้วก็ตำบักหุ่งจวดๆ พี่น้อง
กลิ่นมันหอมมากตอนนี้
กินปะทะลมหนาว บ้านพี่น้องเป็นไงมื้อนี้ลมแฮงบ่ บ้านบ่าวเคนสาวติ๊กแฮงมากลมฮะ
อึมครึมบ่มีแดด
อึมครึมบ่มีแดด
เหมือนฝนสิตก มีแต่ลม
ลมแฮง
ลมหนาวแต่บ่หนาว แค่เย็นๆ
นี่แหละพอดีแตกพอดีห้าวเลยแหละ
โอ้ย แม่น
ลมแบบนี้ฮะ
พอดีปากแตกเลย
ใช่ ต้องทาครีมได้อย่างนี้มันห้าว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำส้มตำ ฝีมือบ่าวเคนจะเป็นแนวใดกับปิ้งปลา เอ้ย ของคู่กันนะ ปิ้งปลาตำบักหุ่ง
อันนี้ฝีมือสาวติ๊กเฮ็ดให้ลูกกินไปโรงเรียนแต่เช้าพุ้น
น้องอันดาขอมา
หมกหน่อไม้
จัดไป ไม่ได้กินนานแล้วนะหมกหน่อไม้
หมกใส่ผักกะแยง
โอ้
หมกหน่อไม้สดใส่หมูสับ
น่ากินขนาดเลย น้ำลายสอเลยพี่น้อง
น้ำลายแตก
ห่อจักบาทบ้านเฮานี่
ห่อละ 20
ห่อละ 20 กินหมดปี
10 บาทน่ะสองบ่วง
<laughs> มาแซ่บนำกันครับ มาพี่น้อง แซ่บ บรรยากาศ ลมวอยวอย บ่วอยแหละเนาะ วุ้มวุ้มเลย
วุ้มวุ้มเลย ย่านจะเข้ากล้องอยู่เดี๋ยวนี้ นี่ คนละปิ้งเด้อ
คนละปิ้งว่ะ โอ้ย
สู้กันได้เลย
ปิ้งบักยาว ขอชิมบักหุ่งฝีมือเจ้าของก็เป็นได
ตำบักหุ่งก่อน เด็กน้ำย่อย มาพี่น้อง
ก็อยากติดหวาน
แซ่บ ปิ้งปลาเข็ง แม่ใหญ่ๆ ท้องนี่ก็ทั้งกินทั้งฮ้อง ยังกินอยู่กับท้องฮ้องโคกโคกเลย
หมกหน่อไม้ก่อน บ่ได้ แซ่บ จ้ำได้ตักเอาเลยได้เนี่ย
แซ่บหมกหน่อไม้ค่ะ บอกเลย
ผมพ่อน้องอันดาจึงกินเป็นหมกตั้งแต่เช้าผม
มาแล้ว จักหมาจักแมว
ดาวมีแต่เมนูแซ่บช่วงนี้ เมื่อวานกับเลิกเรียนกับ
แกงหอย
จูบหอย แกงหอย เช้านี้ดาวขอหมกหน่อไม้ ครับ เมนูนี้เรียกแมวหาเลย
ปลาด้วยค่ะ หมกนี่สิเป็นหมกใส่ผักอีตู่
เนาะ ได้แล้ว
จริงหมกใส่ผักอีตู่ บางห่อก็หมกใส่ผักกะแยงแบบกินเด้อ
มันดีนะ อย่าวนเด้อ
อย่าวน อย่าวน อย่ากวน บ่ได้เคยป้อนข้าว เวลาคนกินอย่ามาวน
มันอร่อยนะ
เฮาเลี้ยงแมวเนาะ เวลาเฮากินข้าวต้องอย่าให้ข้าว อย่าให้อาหารเพิ่นจ้ะ เพิ่นเคยกิน เพิ่นสิอยาก
วนเอา ให้เป็นเวลา แซ่บมากเลย
ปลากะหังมัน
มัน ดีนะ มันยังมีปลาหา อุตส่าห์ไปหาไง่กบอยู่
เฮาบ่ได้ปลา
โอ้ย เกือบได้มือเปล่า
มือเปล่า
หนูก็บ่ได้
บ่ทันหนูอะ เห็นอยู่ มันแล่นออก
เป็นหลายตัวพร้อมเนาะ
มันแล่นออกจากกองฟาง นะครับ ไล่มันบ่ทัน มันฮุบ
มันสามสี่ตัวนี่แหละ
เบิ่งเนื้อนี่ ถึงสิบ่หลายแต่ว่าหวานมาก
มัน
มันมาก ชนกัน
กินแซ่บเนาะ
ต้องไปกินพ่อเมียหรือเปล่า
กินพ่อเมียกินตาแซ่บตัว
คือหลายๆ จ้ะ สาวติ๊กตำเอา หน่อไม้สดที่เราเคยไปหาไว้ ต้มไว้ หมกใบตอง
แซ่บๆ
ส่ำนี้ตั๊ว ชีวิตบ้านนอกเฮา อยากหยังก็ไปหากิน อยากเมนูหยังก็ลงท่งโลด อยากป่นกบนี่ยังบ่ได้กินอยู่เนี่ย
ตามล่าตามหาอยู่เนาะ
ไปซื้อกบตลาดมาปล่อยลงฟางบ้างเนี่ย
สิบ่วิดกบตลาดบ่ไงตลาดเนี่ย
ถ้าไปซื้อไว้สัก 2 โลแล้วบอกเลย ก็ปล่อยมันลงฟางแล้วมันก็หมอบนั่นแหละ
มันบ่ทันนะ ปล่อยปุ๊บไปวืด
เทลงใส่ฟางนี่มันบ่อยู่ติบัดนี้เนาะ
มันอยู่แล้ว บ่มีแดดเลยพี่น้องมื้อนี้ เป็นไงอากาศบ้านพี่น้อง อากาศดีแล้วบ่ ชอบอากาศแบบนี้
บ่ฮ้อนเนาะ
บ่ฮ้อน เนี่ยครับฟิว อยู่นี่เนาะ นี่เนาะ บ่ค่อยเกิน เนี่ย เนี่ย
ผักหอมฉีก
นั่งเลยครับฟิว นั่งอยู่แล้ว ตำบักหุ่ง เลือดขนาดเลย ทั้งพริกแห้ง พริกสดเนาะ
ตำบักหุ่งต้องให้บ่าวเคนตำให้กิน แซ่บ
นั่นเนาะ
แม่น เขาต้องตำยามใด ลง หาปลาแดกลงเค็ม ถ้าเมนูอื่นหันเอ็ดได้อยู่แซ่บ แต่ตำบักหุ่งคู่มื้อนี่ยอมรับเลย มืออยากหนักกับปลาแดก
มือตกขนาดบ่
ฝีมือตก ตำบักหุ่งยามใดล่ะ บ่าวเคนตำให้กินแน่ ติ๊กตำยามใดวาย
เผ็ดแห้งเฮานี่จวดขนาดเลย
จวดอีหลี
ปลูกไว้แล้วแหละ ปีนี้เอาไว้อีกเนาะ ทำพริกแห้ง
ปีนี้ให้ปลูกหลาย
ปลูกหลาย
กู้ปีเฮาปลูกนับไม่ถึง 10 แต่ปีนี้ปลูกตั้งหลาย
เต็มเลย เอาไปทำพริกแห้ง ทำพริกแห้ง พริกขั่วแซ่บๆ ได้พริกอันนี้ค่ะ
กินเบิดปีเลยนี่ บ่ได้ซื้อพริกเลยปีนี้
สีอาจจะบ่สวย แต่เรื่องเผ็ดนี่รับประกันแน่นอน
บ่สวยเพราะสาวติ๊กบ่ตากไง เออ บ่บ่ม
บ่บ่มอะ
เก็บเลยพี่น้องคอมเมนต์ซ่าโพด
<laughs>
ว่าอย่าเพิ่งตากสาวติ๊ก บ่มมันให้มันเป็นสีเดียวกันก่อนจักมื้อ สักสอง ให้มันอยู่ในร่มก่อน ให้มันเป็นสีแดงทั้งถาดเลย แล้วค่อยออกแดด นี่สาวติ๊กเก็บปุ๊บเนี่ยมันทั้งเหลืองทั้งยังบ่แดงปานใด
เลยเนาะ
เดี๋ยวเอาออกแดดเลย มันก็แห้งแบบทั้งๆ ที่มันบ่แดงอะนะ
ได้ความรู้แล้ว ปีนี้เฮาก็เฮ็ดแล้วบัดนี้เนาะ
ทั้งๆ ที่มันยังบ่แก่ ยกลังอีกแล้ว ปั่นข้าว
ปั่นข้าว
ปั่นข้าวนวดข้าว บางคนก็ยังบ่แล้วจ้ะนา บางคนยังเกี่ยวอยู่เลยนาปี
ไหน จ้างคนกับละวาน จักอันใดหมดหลายกว่ากันเนาะ จ้างคนมาละวาน ให้ผู้ละ 100 ห้าคน 500 แหละ จบ แต่ถ้าละวานไปช่วยนี่ เบียร์ลังเท่าไหร่แล้ว
700
700
700-800
เออ น้ำแข็งเนี่ยกินอีกบัดนี้
ยี่ห้ออย่างนี้ก็ว่าไป
ต้มไก่อีกบัดนี้
ก็อยากได้ใจได้ม่วน
มันเป็นวิถีแล้วเนาะ บ้านเฮาแบบนี้ เอาแฮงหรือว่าละวาน
ละวานหรือไหว้วาน
ไหว้วาน
ที่เพิ่นที่โตหั่นนะ เฮาไปซ่อยเขา เขามาซ่อยเฮา ญาติพี่น้องหมู่พวกก็ว่าไป บ่าวเคนสาวติ๊กบ่ได้ไปซ่อยไผแล้ว เพราะว่าเกี่ยวเอาแล้วแล้วแล้ว บ่ได้ให้หมู่ยาก แล้วก็บ่ได้ยากนำหมู่อีก เพราะว่าเฮาก็บ่มีเวลาจุดนั้นนะบ่าวเคนเนาะ ใช่ บ่าวเคนสาวติ๊กต้องว่าง่ายกับเฮาคนทำเป็นยูทูบเบอร์ว่าง่ายกันเนาะ ใช่ เฮาก็ต้องไปเอ็ดของเอ็ดคลิปหาอยู่หากินถ่ายคลิปไปซั่นละ
ใช่ เห็นบ่าวเคน สาวติ๊กอีหลี แต่มีงานมีการในบ้านแบบนี้ ที่เห็นอยู่
ถ้าวันธรรมดาเนี่ย
ใช่ วันธรรมดา ทำงานอยู่เฮือน
ตอบคอมเมนต์
ปลูกผักปลูกหญ้า หาอยู่หากินตามวิถี
ก็คือบ่ค่อยได้เข้ากลางบ้านเนาะ
<laughs>
บวกกับเฮือนเจ้าของก็อยู่ใกล้หมู่อีกบัดนี้
เป็นเงาะ
ต่อให้บ่ใกล้หมู่อยู่ในหมู่บ้าน บ่าวเคน สาวติ๊กก็บ่ค่อยอันนั้นหวะ บ่ค่อยเลาะกลางบ้านหวะ บ่ค่อยเห็นดอก ถ้าบ่มีเวียกมีงานอีหลี
ตำบักหุ่งเกือบเสร็จแล้วเนาะ
ปิ้งปลาเนี่ยแซ่บอีหลี
มันมันอ่ะ
สาวติ๊กกินทั้งนั้นเลยรอบนี้ ใส่เกลือนิดหน่อย นัว
มันเก็ตเลย
มันเก็ตเลย เอาแต่ก้างนี่แหละออก เนื้อ
หอมมัน
ป๊าด บ่าวเคนข้าวเบิดติ๊บ <laughs> ข้าวเกือบเต็มติ๊บ โอ้
เจริญอาหารขนาดช่วงนี้
ไม่ธรรมดาเด้อ
เมนูบ้านๆ นี่
เมนูบ้านๆ
บรรยากาศก็ได้
มันบ่ฮ้อนเนาะ นั่งกินคุยกันไปเพลินดี
เมนูก็แซ่บ อ้าว นี่บอกกันอย่างนี้ ฟังเสียงลมเสียงรถไถ แต้ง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 เนี่ย ในเมืองบ่ได้ยินเด้อเสียงรถไถแบบนี้ เสียงรถแป๊ดแป๊ดอะไรนะ วัยรุ่น แซ่บมากเลย
เมนูไหน
หมกหน่อไม้
ชมฝีมือเมีย เมียก็ว่าตำบักหุ่งผัวแซ่บ
หอมผักอีตู่ ใส่หมูด้วยมันดี
แล้วแหละ คนเข้าบ้านแล้ว
ใช่
ถึงว่าคือเห็นอุ้มลังเบียร์ไป
เออ เข้าบ้าน
คือเบียร์ก็
เออ ตามด้วยเสียงเพลงอะไรแบบนี้
ธรรมดา ฉลองแล้วเข้าใหม่
ผักก็แพงๆ เนาะ ชาวนาปีนี้พอได้ยิ้มได้หน่อยพี่น้อง
เขาเป็นราคาอยู่
เขาเป็นราคา ยิ้มบ่เต็มที่ก็
พอได้ใช้หนี้ใช้สินนั่นละวะ บ่เหลือหยังดอก
ยังได้ยิ้มมุมปากอยู่ ผู้ใดก็ได้แล้ว
ดีกว่าติดลบเนาะ
ใช่ ทีนี้ก็จากแต่ละปีเสมอตัวข้าวไว้กินเนี่ย ปีนี้อาจจะได้กำไรนิดน้อยแบบนี้นะ เหลือเงินเนี่ย มันสิ่งนึงเลย
มันแซ่บเนาะ กับเนื้อมันบ่ได้หลาย
<laughs>
ปลาเข็งนาเนาะ เนื้อมันน้อยๆ
นั่นนี่แหละ
แต่มันแซ่บ
งมไปงมมาได้บักหลายหนึ่ง มีตัวไซส์เดียวกันเลย บางหนองเขายังได้แต่ตัวน้อยๆ เนาะ ปลาเข็งมีไซส์นี่พอดีปิ้ง
สับลาบเนี่ยวะ สับเบิดเลยนี่ เอาแต่ขี้มันออก
สับมุ่นๆ นะ
สับมุ่นๆ ให้ละเอียดเลย แล้วก็มาลาบเหมือนปกติเลย ใส่น้ำพริกข้าวคั่วหอมหมดเลย
บ้านเฮาแล้วไฮ่แล้วนาก็เตรียมได้บาดนี้ ไผมีขึง เอาขึงมาซ่อม เตรียมกระมองอะ
เตรียมซ่อน
เตรียมซ่อน
สวิงเหรอ
สวิงอะ เตรียมยอ เตรียมหยังอะ บรรยากาศแบบนี้ โอ้ย
แหแหละ
ซุมผู้ชายก็เตรียมแหแหละ
เอ็ดเยาะแหละ โอ้ย ก็ตามวิถีตามฤดูกาล
แนวเวียกแนวไฮ่แนวนา
บ่ได้เลิศหรู แต่ก็ตามฤดูกาลแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อยู่หากิน
หน้าแล้งแฮ่งแซ่บเพิ่นว่า หาปูปลานาเหนียว หาของกินค่ะ หน้าฝนน่ะมันบ่แซ่บ มันหลายโพด
กับหากินก็ง่ายได้หน้านี่ บางคนมักหาหนูก็ใส่หนู
ตามคันไฮ่คันนา
หาปลาก็ลงน้ำ
แม่น หว่านแหแซ่มอง ใส่กัดใส่เหยาะ บางคนเพิ่นเอามองไปกั้นแล้วเพิ่นก็ไล่
หลายคนเนาะ
หลายคน
ทั่วไป
ห่อข้าวห่อน้ำไปกิน แล้วสิพาพี่น้องลุยอยู่ดอกปีนี้
พาพี่น้องไปย้อนวันวาน เผื่อพี่น้องบางคนอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยทำงาน
เคยผ่าน
โรงงานเนาะ คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ โอ้ย ไปนำหมู่นำคู่เด้เขาละ
เอาแกงอ่อมหอยเมื่อวานพี่น้องยังอยากนำ ผักส้มด่าง ส้มด่างขม แต่ละพื้นที่เอิ้นบ่คือกัน คอมเมนต์มาคุยนำ
อยากนำมันเนาะ หาบ่ได้เลย
บางคนก็อิจฉาบ่าวเคนสาวติ๊กเด้
<laughs>
อยากหยังก็ลงทุ่งลงท่าก็ได้กินอยู่นี่นะ บ่มีล่ะ ดับแล้วเพิ่นว่า
บางพื้นที่ก็หมดแล้วเนาะ
บ่มีฮอดหอยขัวแหละ มันดับ บ่มีนาก็มี บางพื้นที่ก็ได้ เป็นหมู่บ้านลงแหละเขาว่า
หมู่บ้านลง
ต่างหมู่บ้านจัดสรรแหละเขาว่า ข้าวจะหมดติ๊บแล้ว
หลังคลิปอีกแบบนี้ หลังคลิปนี้มืดอยู่
หมกหน่อไม้ค่ะ ยังอีกสามหมก เอามากินได้อีกเด้อ แซ่บขนาดหมกหน่อไม้กับหมกใส่หมูเนาะ
แซ่บเนาะ หมกใส่หมู
หมูสับ สาวติ๊กสับเอง ซื้อหมูเนื้อแดงมาแล้วสับ เอาติดมันหน่อยๆ มันจะมาแซ่บ ลาพี่น้องนะ บ่าวเคนอ้างพี่น้องส่ำนี้แหละ แต่นี่พี่น้องก็ยังอยากนำและหิวข้าวเด้
ปิ้งปลาเลย
<laughs> ไปหาซื้อปลาเข็งด่วนพี่น้อง
ลมหนาวพัดมา อันดับแรกต้องกินกันเลย ปิ้งปลา ปิ้งมัน จี่ข้าว ข้าวจี่เนาะ
ข้าวจี่
เออ ข้าวจี่อะ บรรยากาศแบบนี้ฮะบ้านเฮา
ข้าวใหม่ แม่น
ข้าวใหม่ ข้าวหลาม ข้าวเหลิมก็ว่ากันไปเนาะ
แม่นจ้ะ
ช่วงนี้ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ต่อ
ข้าวเบิดติ๊บอีหลีเด้นี่เบิ่งแล้ว